สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาเดิน ที่เมืองย่าโมโคราชครับ ถ้ามาถึงเมืองโคราชสิ่งแรกที่จะต้องมาก็ ต้องมาสักการะ ย่าโมก่อนนะครับท้าวสุรนารี ตรงถนน ชุมพลตรงประตูชุมพลนี่ครับ ผมเดินมาถึงแล้ว ก็จอดรถตรงริมถนนรอบๆนี้ได้เลยอะครับแต่ป้ายเขาเขียนว่าห้ามจอดนะแต่คนก็จอดกันเพียบเลยก็ตามเขาอะไม่ขัดศรัทธา นะเราไปเอาดอกไม้ธูปเทียนตรงฝั่งโน้นก่อน ด้านโน้นน่ะ มีดอกไม้ธูปเทียน เอาไว้มาไหว้ย่าโม ดอกไม้ธูปเทียนชุดละยี่สิบบาท
น้ำมันเอาเปล่า
เอาน้ำมันไปชุดหนึ่งก็ได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวมีอ่าคาถาอยู่ด้านบนจ้ะ
อ่า
อย่าลืมบอกชื่อนามสกุล
น้ำมัน น้ำน้ำมันตะเกียงด้วยไหม
ครับ
นี่ค่ะน้ำมันเอากี่ขวดจ้ะ
น้ำมัน
เอาขวดเดียวเท่าไหร่ทั้งหมดหกสิบนะครับ
เอาขวดเดียว ยี่สิบบาท
ถูกไหมครับหกสิบ
เราได้ของมาแล้วครับแล้วก็ขึ้นไปไหว้ย่าโม รองเท้าขึ้นไปถอดตรงด้านหน้าได้ เพราะว่ามันร้อน แนะนำนะครับถ้าเกิดมาที่นี่ก็ใส่ถุงเท้ามานะครับตอนกลางวันเนี่ยให้ใส่ถุงเท้ามา
ตอนกลางวัน
เพราะว่าถอดรองเท้าอะครับมันก็ ร้อนไปนิดนึงหรือถ้ามีเจ้าหน้าที่ก็ช่วย slipper มาให้วางหน่อยก็ได้ครับ เราก็ วาง ดอกไม้ธูปเทียนที่หน้า องค์ย่าโมนะครับด้านล่างเขาไม่อนุญาตให้จุดธูปจุดเทียนนะครับแล้วก็มีน้ำมันตะเกียงเติมไว้ตรงนี้
แนะนำให้มากลางคืน
ถ้ามากลางคืนก็จะเป็นแสงอีกแสงหนึ่งจะสวยมาก
แนะนำให้มาตอนเย็นๆ
ตอนเย็น <laughs> ร้อนมาก
หรือไม่ก็ให้แดดหมดแล้ว
พื้นมันร้อนมาก โอเคครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับผม วัดพระนารายณ์มหาราช วรวิหาร มีองค์สมเด็จพระนารายณ์ อยู่ตรงด้านหน้า อุโบสถ นี่ แล้วก็อยู่ตรงเจดีย์สีทองอยู่ด้านหลังท่านนะครับ มีคำบูชาองค์พระนารายณ์ให้เราบูชาตรงนี้ท่านด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ด้านหน้า วัดพระนารายณ์ นี่ครับผูกด้วยผ้าสีแดง เยอะมากอ่ะหนาแน่นมากเลยครับ ขอให้ท่านคุ้มครองคนไทยทุกคนด้วยนะครับ วัดพระนารายณ์มหาราช วรมหาวิหาร ตรงในกำแพงเมืองอะครับเป็น วรวิหาร อยู่ในตัวกำแพงเมืองล้อมในตัวคูเมือง เป็นวัดที่เขาสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชกรุงศรีอยุธยาโน่นนะครับ นานมากเดี๋ยวเราเข้ามาไหว้พระในพระอุโบสถนี้กันครับ ว้าว ใหญ่โตมโหฬารเลยครับ ท่านชื่อหลวงพ่อใหญ่นะครับสามร้อยปีพระทศพลญาณประธานบารมีพระคู่เมืองโคราช พระ วัดพระนารายณ์มหาราชเนี่ยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครราชสีมาครับ ภายในวัดก็จะมีรูปปั้นของย่าโม อยู่ตรงหน้าอุโบสถตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาไหว้ย่าโมที่นี่ได้เช่นกันครับ เดินเข้ามาด้านในก็จะมี โบสถ์ หลังสวยงามด้านในด้านหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณสององค์สีเงินกับสีทอง ยืนปกปักรักษาทางเข้า เหมือนโบสถ์ตรงนี้จะเป็น กลางน้ำนะครับเขาจะอยู่กลางน้ำล้อมรอบด้วย สระบัวครับแล้วก็มีดอกบัวขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางด้วย นี่ครับ เป็นโบสถ์กลางน้ำ ด้านบนนู่นเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณหน้าบันนู้นเนี่ย หลวงหลวงปู่โตหลวง สีน้ำตาล สวยมาก ส่วนด้านข้าง ก็เป็นองค์พระแก้ว ปางนาคปรกอยู่รอบๆตรงศาลาเรียงรายอยู่ด้านข้างนี่ครับ นี่ครับโบสถ์กลางน้ำ ก็สามารถเดินมาไหว้พระตรงนี้ได้ครับ เดินดูรอบๆก่อนฮะ <laughs> โบสถ์โบสถ์ปิดไม่ให้เข้า ปิดทั้งสองด้านก็ถือว่ามาชมความงามของตัวโบสถ์ก็แล้วกันครับ งานศิลปะ จิตรกรรมฝาผนังข้างบน สวยมากเลยครับ ไม้กลายเป็นหินอายุหนึ่งล้านปีไม่ผิดครับ ว่าหนึ่งล้านปี นี่ครับ เออเป็นหินจริงด้วยแต่ก็คือเนื้อไม้ เป็นเปลือกไม้ ล้านปีเลยอ่ะ <laughs> ในบริเวณวัดเนี่ยร้านคุณพี่ก็ขายน้ำ น้ำอ่าอะไรนะชากาแฟเนี่ย ราคาไม่ได้แพงเลยยี่สิบบาทเองอ่ะเพียงแต่ว่าที่ทึ่งเนี่ยนี่ครับ เห็นไหมครับทั้งหลวงพ่อหลวงปู่ หลวงเทพ เยอะแยะไปหมดเลยเมื่อกี้ขอกันว่าถ่ายได้ไหมนี่มีองค์เต่าด้วยนี่ เลยถามว่า ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยองค์ไหนจะช่วยก่อนเนี่ยก็คงแย่งกันน่าดูเลยครับ เพราะศักดิ์สิทธิ์กันทั้งนั้นเลยอ่ะเออ
ยกแมปเข้าไป ข่าวกาแฟข้างหน้าโจ้งเลย
ด้านข้างวัดนารายณ์ตรงหัวมุมถนนเนี่ยครับ ถนน ประจักษ์จะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อเจตคุป อยู่ติดกัน เข้ามาจอดรถในวัดก็ได้หรือว่าในตัว ของศาลหลักเมืองก็ได้ครับ แล้วก็เดินมาถึงได้เลย เดี๋ยวเรา จะไหว้ศาลหลักเมือง อีกที่หนึ่งก่อนนะครับมาถึงโคราชแล้วเราก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเขาก่อน ชุดที่ใช้บูชาก็จะมีหลายแบบหลายราคานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกก็มียี่สิบ สี่สิบ เก้าสิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลหลักเมืองกันครับ งดจุดธูปเทียนนะครับ มีคำบูชา พระหลักเมือง ใน หลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จมา เปิดศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ เรียบร้อยเติมน้ำมันหลักเมืองครบทั้งสี่ทิศแล้วก็เอามาเก็บขวดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างศาลหลักเมืองก็จะมี ภาพนูนแกะสลักนูนเป็นรูป ชีวิตประจำวัน เป็นรูปพระเทพเจ้า องค์พระ นั่นแหละครับของเมืองโคราชเขา หนี หนีร้อนมาหลบ อยู่ในห้องแอร์เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ของโคราชครับ เย็นสบาย เดี๋ยวหาอะไรกินเย็นๆในนี้ก่อน เข้ามาในที่ เย็นๆแล้วไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกเลยอะ นี่ครับ ห้าง เทอร์มินอล สไตล์เขาก็คล้ายๆกันทุกสาขาเลยนะ มีเป็นชื่อเป็น เมือง มีสะพานโกลเด้นเกตอยู่ตรงกลางเนี่ย เหมือนกันหมดเลย มาเดินไปเรื่อยเปื่อย วันนี้เป็นวันศุกร์ตอนเย็นคนยังไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวแต่สักพักนึง เลิกงานแล้วก็คงทยอยกันเข้ามา อืมข้างบนมี ซากุระด้วยนู่นนะ มีซากุระมี ประตูเสาโทเรอิเสาโทเรอิ อันนี้หมอนถังใช่ไหมครับ จะไปขึ้นหอคอยสกายเด็ก ซึ่งอยู่ตรงชั้นห้าครับ เดินมาตรงทางศูนย์อาหารเนี่ย ตรงสะพานนี่ครับโกลเด้นเกตเนี่ย แล้วไปที่ทางฮาร์เบอร์แลนด์ ปู๊นนั่นนะ อยากเข้าไปเล่นเหมือนกันนะฮาร์เบอร์แลนด์ สะพานโกลเด้นเกต นี่ครับสกายเด็กอยู่ตรงโน้น ขึ้นลิฟต์มา ด้านใน ก็มีพี่เจ้าหน้าที่เขารอเปิดลิฟต์ให้ Sky Deck ล็อบบี้ Sky Deck หนึ่ง Sky Deck สองชั้น R แล้วย่อมาจากอะไรเนี่ย ที อาร์ ถึงแล้วครับขอบคุณครับ นี่ครับเรามาถึงชั้น Sky Deck แล้วครับ จุดชมวิวของเมืองโคราช เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน ช่วงตอนเย็นอ่ะอากาศไม่ร้อน วิวสวยดีครับ นี่ด้านหน้านี่ถนน มิตรภาพ ว้ายเห็นความสูงแล้วเมา เดี๋ยวเดินชมรอบๆก่อนครับ ดูซิดู กำลังมืดพอดีเลย ไฟกำลังมาเลย เดี๋ยวพอมืดกว่านี้น่าจะสวยขึ้นนะครับเพราะว่า ทุกคนก็จะเปิดไฟ สองกล้องด้วยอ่ะ โอ้ตาลายอ่ะ แต่เห็นไกลมากเลยครับโอ้นนนะ สุด เสร็จแล้วลงลิฟต์เราก็ยืนรอหน้าประตูลิฟต์ ที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้ามาชมข้างบนนี้นะครับ มากันได้เลยนะครับผมตอนเย็นบรรยากาศสวยมากเลย มาหาอะไรกิน ตอนกลางคืนกันต่อที่
ไนท์บาซ่า
นี่ครับ ไนท์พลาซ่าวัดบู วัดบูรพาจารย์วัดบู เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินภายในวัดกันครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะกินอะไร นู่นครับตลาด ไกลนู่นเนี่ย เดินดูสำรวจดูก่อนครับ ที่นี่มีทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม ถ้ามานะเราก็ต้องจอดรถอยู่แถวริม ริมถนนน่ะรถใหญ่รถเก๋งอาจจะจอดยากนิดนึงอ่ะ แต่มอเตอร์ไซค์อาจจะจอดเยอะ เป็นแบบเดินซื้อเดินกินน่ะ ไม่ ซื้อกินซื้อกิน บางร้านก็มีเก้าอี้ให้นั่งกินได้ เนี่ย มีอะไรไหมตัวเองดูที่เราจะกินอะไรดีเนี่ย
ก็ถ้านั่งกินไม่ได้ก็ซื้อหอยทอดใส่กล่องไปกินที่โรงแรม
ไม่เอากินไปเลยนี่น้ำตาลสด
เนี่ยเขามีโต๊ะนั่งเนี่ย
เออบางร้านมีโต๊ะ
ข้าวต้มเกาเหลาเลือดหมู
เออเออบางร้านมีมีให้กิน นี่ร้านร้านนี้ก็มีโต๊ะนั่งร้านไข่เจียว ตลาดเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนพวกตลาดที่อยู่ด้านริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ข้างนอกนะ ราคาเท่าที่ดูก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่
เก็บแล้ว เปิดตั้งแต่ห้าโมงเหรอ
ไม่ก็เปิดห้าโมงถึงถึงสี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกา นี่อะไรเอ่ย ให้ทอดมันปลากาย พี่ว่าซื้อแล้วเดินกินเลยดีกว่าไหมอุ้ยนี่ร้านนี้นี่นี่นี่ สุกี้น้องดาเออมีโต๊ะนั่งด้วย อ่า เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดินดูให้หมดดีกว่ามันมีอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรนั่งกินทีเดียวเลย นี่
เจอและหนังไก่ทอด
เดี๋ยวร้านนี้ไงเขาเขียนไว้ว่า
ผัดไทย เฮ้ยผัวผัดเมียทำ
เนี่ย ผัวปัดเมียทำ เขียนแนะนำด้วยนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ นี่นี่ไก่ ไก่ย่างของสวนกวางก็น่าทาน ส้มตำก็น่าอร่อยนะเต็ง มาดูเลย
โจ๊กข้าวต้มเกาเหลา
ก็ได้นะเมื่อกี้เรากินมาแล้วอ่ะก็ไม่ต้องเอาหนักมากหรอก แค่เบาๆก็พอ ดูสิ นี่ขายเสื้อผ้าด้วยมีขนม ส่วนใหญ่จะเป็นแนวกลางแนวเดียวอ่ะซ้ายขวาก็ก็ง่ายหน่อยเดินง่ายดี
ครับเลยซื้อเลย
เดินซ้ายขวาถ้าเป็นสองแถวเนี่ยจะเดินดูยากหน่อย นี่นี่ก็ได้นี่
ข้าวแกง
ข้าวหมากหวาน ของคุณยายเขาขายข้าวหมากข้าวหมากหวาน อืม ใกล้สิ้นใกล้สิ้นเดือนแล้วเสี่ยงโชคกันเยอะหน่อย อันนั้นเป็นฟู้ดทรัค โอ้ย ร้านนี้ก็น่าสนใจเนี่ยตระกูลหมูทอดเนี่ย โหดูหมูกรอบแบบชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ นี่หมูกรอบป้าแกก็
เอาก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะเนี่ย บะหมี่เกี๊ยวบะหมี่หนูต้มยำเนี่ย
ได้เดี๋ยวเราเดินให้สุดทางก่อนแล้วเดี๋ยวเลือกเลย
มีโต๊ะนั่งด้วย
อืม
เราไม่อยากกินหนักๆก็กินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยฝั่งนี้ก็ ไม่อยากกินก้อนหินหนักๆเนี่ย
เล็งไว้แล้วหนังไก่ทอด
มีหลายร้านนี่ด้วยนี่ก็ใช่
ม้อยอันนู้นยี่สิบบาทเอง
อ๋อ
ปากทางตรงนู้นน่ากินกว่านะ
อ่าอ่า อันนู้นซื้อตอนขากลับก็ได้ มาดูดิ เนี่ยน้อยอร่อยมาก ยำแหนม อืม
ทอดเกี๊ยวนึ่งขนมจี
เราจะเราจะเดินถ่ายให้ดูตลอดทางเลยอะครับ ว่าของกินมีอะไรบ้าง แล้วเวลามา ดูก็มาเลือกซื้อกันเอง ว่าตกกลางคืนแล้วค่อยโอเคหน่อยไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ กลางวันนี่ลมร้อนใช้ได้เลย
ได้ปลาไข่แล้ว ตัวละห้าบาท
อ่าได้ได้ได้
ได้ปลาไข่แล้ว
ขาหมูไม่เอาแล้วนะเลี่ยนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะสุดทางแล้วครับก็คือเริ่มต้นจากแยกไฟแดง เนี่ย เริ่มจากแยกไฟแดงฝั่งนู้นน่ะ แล้วก็เดินมาแยกไฟแดงฝั่งเนี้ย นี่ร้านไก่ย่างไม้ละห้าบาท ไก่ย่างไม้ละ
หมดเหรอ เอ้ยบ้าบิน
นี่
ไก่ทอดหาดใหญ่
โรตี คนร้านโห มาสักไก่เจอไก่ทอดหาดใหญ่ที่นี่ เหมือนส้มตำอ่ะ อ่ะสุดถนนแล้วครับ ก็เวลาจอดรถก็จอดได้ทั้งสองฟากถนนฝั่งนี้กับฝั่งโน้น นี่สุดทาง โอเค ที่เหลือก็เตรียมตัวหาของกินกันได้ครับ สิครับ ได้มาแล้วครับมาจบอยู่ที่ร้านโจ๊กนี่ของกินเพียบเลย โจ๊กหมูใส่ไข่ กับน้ำลำไยสดซึ่งกินตอนร้อนๆอร่อยมาก อืมชื่นใจ นะครับบ๊ายบาย